สำเร็จ ได้กินแล้ว หน่อ ออกมาเรื่อยๆเธอก็จะออกมาเรื่อยๆแล้วก็ ติดตาม ผลผลิต ปลูกง่ายโตไว อันนี้เม็ด อันนี้เม็ดเพาะ อันนี้เม็ดเพาะ นานกว่าจะโต เป็นกอง เป็นกอใหญ่เลย เพราะว่าเรา เราวาง ไม่ได้แยกไม่แยกเดี่ยว แบบ มาเป็นกอก็ปลูกเป็นกอเลยไม่ไม่แยกเลย อันนี้อันนี้ก็ไผ่หวาน ไผ่หวานแต่แบบเป็นแบบเม็ดเพาะเม็ด อันนี้ก็ปลูกมา เจ็ดปีแล้ว เจ็ดปีแล้วอยู่แค่เนี้ย อันนี้ อันนี้สามปี นี่สามปี เพาะเม็ด เพาะเม็ดก็อย่างเงี้ย อันนี้ก็เพาะเม็ดอันนี้ก็เพาะเม็ด เพาะเม็ดอันนี้เพาะเม็ด อันนี้ไผ่ซางมนเพาะเม็ด ไผ่ซางมน ไผ่ซางมน อันนี้ไผ่หวาน อันนี้ก็เพาะเม็ด แบบเราก็ปลูกแบบธรรมชาติเนาะ เราไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรแบบปลูกเฉยๆแต่ตอนแรก ปลูกไว้ในกระถางไงปลูกไว้ในกระถางได้ ห้าปีก็อยู่ในกระถางอะ อยู่ในกระถางห้าปีมันก็ไม่ไปไหนมันก็ต้นเล็กอยู่มันก็ต้นต้นแค่นี้อยู่ อันนี้พอพอลงดินได้สองปีอะ ลงดินได้สองปีก็นี่โตโตโตไว ตอนแรกเราไม่ได้ปลูกลงดินไง อันนี้พอย้ายลงดินปุ๊บ มันก็โตไวนะสองปีนะพอลงดินสองปี อยู่ในกระถางมาห้าปี ไม่โต พอลงดินปุ๊บโตแต่อันนี้อันนี้ซื้อ ซื้อแบบ ที่เขา ตอนอะ ตอนเง่าอะเง่ามันเง่ามัน ที่เขาตอนเป็นกิ่งเป็นเง่าไม่ใช่ไม่ใช่แขนงนะ อันนี้ไม่ใช่แขนงนะอันนี้ที่เป็นเง่าเลยเห็นไหม เง่าเดิมมันเนี่ยแบบที่เป็นท่อนๆเง่าเดิมมัน อันนี้มันก็ มี มีหลายมีหลายต้นแล้ว อันนี้มีหลายต้นแล้ว อันนี้มีสามสามกิ่งสามเง่า สามเง่าแล้วก็อันนี้อันนี้แค่ไม่ถึงปี ถ้าซื้อเป็นเง่าจะไม่ถึงปีแต่ถ้าซื้อเป็นเม็ด ที่เพาะเม็ดอ่ะก็จะนาน นี่ ก็สวย อันนี้ไผ่หวาน อันนี้ไผ่ไผ่หวานไผ่ ไผ่ตรงหวานไอ้ไผ่หวานไม่ใช่ไผ่ตรงหวาน ไผ่หวานเฉยๆเนี่ย เราก็ได้กินแล้ว ได้กินหน่อแล้วตอนแรกเราเอาไว้ลำก่อนไงอันนี้มีสี่ห้าลำแล้ว เราก็ หักไปกินแล้วลองชิมดูว่าเป็นไงบ้าง ก็โอ แรกเริ่มเดิมทีเราก็ อยากกินหน่อไม้เนาะ ลูกก็ไม่ซื้อให้กินสักที เราก็ไม่รู้จะทำยังไง เราก็เลยไปซื้อเป็น ซื้อมาปลูกเลย เวลาอยากกินเราก็ ไม่ต้องซื้อแล้วเพราะเรา มาปลูกแล้ว ต่อไปเราก็จะมี หน่อไม้กินตลอด เพราะว่าถ้ารอให้เขาซื้อให้กินนี่เราคงจะไม่ได้กินอ่ะ เราคงจะอด อันนี้เราก็เลย จัดไป นี่ อันนี้ก็คือ ปลูกง่ายโตไวผลสำเร็จได้กินแน่นอนเนี่ย อันนี้ก็ได้กินแน่นอน แล้วก็ จะพาไปดู อันนี้มะเขือพวง มะเขือพวงนี่ ก็ขึ้นเองนะ มะเขือพวงนี่ขึ้นเอง ไม่ได้ปลูก มันขึ้นเองตามธรรมชาติอ่ะ เออกลายเป็นว่ามะเขือพวงปลูกง่ายแต่แต่มะเขือ มะเขือกรอบมะเขือเจ้าพระยา ไม่ได้กิน ปลูกแล้วตายหมดจะมีแต่มะเขือพวงที่ได้ได้กิน มันจะเกี่ยวกับดินหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่ มีช่อ มีช่อแล้ว ช่อมีช่อ มีช่อ มีลูกละมีลูกละ งาม ก็ ปลูกต้นสองต้นก็ได้กินอยู่ อาศัยปลูกกิน เพราะว่า พอเราไปปลูกจริงๆจังๆแล้ว ซื้อมาเยอะอะเวลาซื้อเยอะมาปลูกอะ มันไม่รอดนะมันตายนะเราก็สงสัยแต่ว่าอันนี้ มันขึ้นเอง มันขึ้นเองแล้วเราก็ เอาไปใส่ เอาไปใส่กระถางก่อน พอมันโตแล้วก็มันลงดิน อันนี้งาม อันนี้งาม ใช้ได้ เนี่ย ต้นโต สุดยอดอะ เราก็ปลูกไป อันนี้ อันนี้นี่นา นี่นา ปลูกนี่นา นี่นา ต้นน้อย อันนี้ก็ปลูกมาสามปีแล้วเนี่ย ต้นแค่เนี้ย สามปีแล้ว ไม่โตอะ ไปแค่เนี้ย มัน ก็ไม่รู้มันเกี่ยวกับอะไร ธรรมชาติของมันอะ ถ้าเราปลูกแล้วเรา ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยา มันก็จะโตแค่นี้ นี่ กล้วย กล้วยอันนี้ก็ ปีที่สอง ปีที่สองอะ ปีที่สองนี่ก็เดี๋ยวพอ พอปลายปีก็เริ่มมีเครือแล้ว เพราะว่า ได้เวลาแล้ว เวลามีเครือ อันนี้เราก็ เราก็มาถ่ายไผ่ให้ดู อันนี้ไผ่หวานที่เป็นเม็ด เพาะเม็ด อันนี้ไผ่หวานเพาะเม็ด ไผ่หวานเพาะเม็ดมันก็ จะ ก็เยอะอยู่อะ กอใหญ่ กอใหญ่อยู่ แต่เรา เราไม่ได้แยกไง มัน ถ้าแยกไปปลูกก็คงจะได้เยอะ ถ้าขุดแยกไปอ่ะ อุ๊ย ขึ้นหน่อแล้ว มีหน่อแล้ว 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 พอได้น้ำฝนมันก็จะมีหน่อ นี่ ปลูกไผ่ได้กินแน่นอน ไม่ต้องกลัวอดอะ มีหน่อน้อยๆ ต้นน้อยๆ นี่คือ คือแบบ แบบว่า มัน